วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดดอนหวายนะคะ หลังจากที่เราได้ไปเที่ยววัดเล่งเน่ยยี่สองมาแล้วนะคะ เราก็แวะ เลียบมาเข้าสู่ถนนพระบรมราชชนนีนะคะ เข้าสู่ถนน ดอนหวายนะคะ อยู่ตำบลบางระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะคะ แม่น้ำท่าจีน คือแม่น้ำท่าจีนนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นคูน ปกติแล้วเราจะเห็นต้นคูนดอกสีเหลืองนะคะ แต่ที่นี่มีต้นคูนดอกสีขาวด้วยนะคะ นี่ค่ะ พามาชมใกล้ๆนะคะ เป็นดอกคูณสีขาวค่ะ ของจริงค่ะ ของจริง สัมผัสได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ช่อนี้นะคะ ดอกคูณสีขาวค่ะ งดงามมากนะคะ สวยงามมากเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างคะ โอ้ยไม้ทึ่งมากเลยค่ะ ดอกคูณสีขาวเนี่ย ทึ่งมากนะคะ ส่วนมากเราจะเห็นแต่สีเหลืองกันนะคะ เหรอคะ เด็กสองคน เป็น บอดี้การ์ดนะคะ เพื่อนคู่กายนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็ทำเป็นไม่รู้จักกันก่อนนะคะ ต่างคนต่างเดินคนละมุมนะคะ เก็บมุมดอกไม้สวยงามบริเวณท่าน้ำวัดดอนหวายนะคะ ก็จะเจอนกพิราบ อ๋อมีให้ปลาวัดดอนหวายด้วยนะคะ ไปดูปลากันนะคะ ทั้งปลาทั้งนกนะคะ มากินอาหารกันทั้งนั้นเลย เพราะว่ามีเศษขนมปังเนี่ยค่ะ มีเศษขนมปังให้นกเขาแย่งกันด้วยนะคะ ขนมปังนี่ก็ให้อาหารปลาได้นะคะ บางคนก็จะแบ่งฉีก อาหารปลาให้กับนกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆปลา แล้วถ้าเกิดโทรศัพท์ของไม้หล่นมือไปตกน้ำว่ายังไงคะเนี่ย ไม่มีโทรศัพท์ไลฟ์สดหรือทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะ งั้นเราอย่าเสี่ยงดีกว่านะคะ เราไปเดินทางอื่นต่อค่ะ เหมือนตุ๊กตาที่ร้านกาแฟของคิกแคทไหม เหมือนไหมคะ เหมือนตุ๊กตาหน้าร้านของคิกแคทหรือเปล่า คิกแคทมาตอบไม้หน่อย ตลาดน้ำวัดดอนหวาย ยินดีต้อนรับนะคะ Welcome วัดดอนหวาย Floating Market นะคะ
ลงมาเลยลูกหนึ่งลูกหนึ่งเออ
แล้วถ้าเกิดโทรศัพท์หล่นมือนี่หมดเครื่องมือทำมาหากินเลยนะคะเพื่อนๆ
เนี่ยลูกที่งอมมีเนี่ย
ฮุบกันใหญ่เลยนะคะ ฮุบใหญ่เลยนะคะ ฮุบกันใหญ่เลย อันนี้คือปลาหน้าวัดดอนหวายนะคะ ตลาดน้ำวัดดอนหวายค่ะ
ไข่แรง
ฮุบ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 กันใหญ่เลยนะคะ บุ๊บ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 เลยนะคะ อ๋อ มีเรือมาด้วยค่ะ มีเรือมาด้วย มีเรือมาแล้ว มีเรือมาแล้วนะคะ
ไอ้นกมันกิน เนี่ย มันกินหมดไหมเนี่ย
มันเศษขนมปังมันหล่นที่พื้นนกมันก็มากินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรือที่
มันกินใช่ไหม
รับจ้างล่องท่องเที่ยวนะคะ
เฮ้ยมีกินกล้วยได้ด้วยอ่ะ
ท่องเที่ยวทางเรือ ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เขาชอบเที่ยวธรรมชาติ
หมดยังเย้ย กินกล้วยเนาะ
กินเปลือกกล้วยว่ะ
กิน
เปลือกกล้วย
เนื้อไม่กินเหรอ
เนื้อก็กิน
โอ้ยนึกว่ากินแต่เปลือก
ไม่ก็กี้ให้เปลือกมันมากินหมดเลยมันแย่งกันเลย
โอ้กินให้ทุกอย่างเลย
อันนี้ต้นปริก ต้นปริก ค่ะ สมัยก่อนนิยมกำดอกไม้บูชาพระ แต่เนื่องจากมันหายาก คนก็เลยมาเปลี่ยนเป็นใช้ใบเตยแทน
หมดแล้วหมดแล้วจ้าไม่แก่แล้วนะจ๊ะ
วัด พามาชมตลาดน้ำวัดดอนหวายนะคะ ข้างในตลาดมีของขายเยอะแยะเลยนะคะ ก็มันจะเหมือนตลาดทั่วๆไปนะคะ แต่จุดเด่นก็คือจะเป็นผัก สดผลไม้สดๆนะคะ ว้ายแมวเหมียวไปไหนก็เจอแมวเหมียวนะคะ เจอแมวเหมียวอีกแล้วนะคะ อันนี้ขาวน้ำผึ้งนะคะ ลูกละ130นะคะ ขาวน้ำผึ้ง เป็นไงคะ ลอยมายงชิดนะคะ เยอะแยะมากเลย
ขายถูกเลยพี่
โลเท่าไหร่คะ 40
โลละ40เลยค่ะ พี่อันนี้เนื้อปู
ช่วยเลือกให้หน่อย ช่วยเลือกให้หน่อยสัก3ลูก
หนูเลือกไม่เป็นแต่หนูชิมได้
อันนี้เนื้อปูนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ได้เละ
อร่อยไหม
น้องกินน้ำพวกนี้มา
เท่าไหร่
ส่งเนื้อปู58พี่
58ใช่ไหมคะสแกนได้ไหมคะ
ใช่
หมอนทองกรอบนอกนุ่มในค่ะ ลูกตาลอ่ะ โอ้ยแก้ว สวัสดีค่ะ พี่จ๋าดูก่อนเลือกก่อนเลย สั่งเรียนแล้วกัน
แล้วซื้อไปชิมกันเลยนะจ๊ะทุเรียนระยองจ้า นะจ๊ะแวะได้เลือกได้ชิมได้จ้า
อันนี้น้ำผึ้งภูตะวันนะคะ